สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนการติดตั้งโปรแกรม Sandbox นะคะ ก็พิมพ์ Sandbox เข้าไปเลยใน Google นะ แล้วก็เข้าไปที่เว็บของเขาเนาะ เลื่อนลงมาจนเลือก 64 บิตค่ะ จากนั้นก็กด accept แล้วก็ submit เลยค่ะ พอหน้านี้ก็ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นจะขึ้นหน้าลิงก์ให้ดาวน์โหลดนะคะ กดที่ Download Your Software ค่ะ ก็เลือกที่อยู่ไฟล์นะคะ ที่เราจะจัดเก็บ แต่อันนี้คือเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ มันก็เลยมีอยู่ในเครื่องแล้ว เราจะมาสอนการติดตั้งกันค่ะ กดที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะคะ เลือกภาษา แล้วก็กด agree นะคะ แล้วก็เลือกที่อยู่ของไฟล์ที่เราจะติดตั้งตัวโปรแกรมนะคะ เป็นอันติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ อ๋อ เราต้องกดหน้านี้ next จนถึงหน้า 6 เนาะ แล้วก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสอนการใช้โปรแกรม Sandbox เนาะ โอเค Default Box จะเป็นอันเริ่มต้นอยู่แล้ว เราไม่ต้องทำอะไรเนาะ Create New Sandbox ค่ะ สำหรับการสร้างช่องใหม่ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องกด Create New Sandbox ก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งช่องใหม่ Channel 1 ละกัน ให้มันเซตค่า Copy ของ Default Box ขึ้นมานะ อ๋อ เราตั้งตัวห่างไปต้องตัวติดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งสัก 2 ช่องละกัน เพิ่มอีกสักช่องหนึ่งนะ เผื่อใครตามไม่ทันนะคะ ให้มันก๊อปค่า default box โอเค ทีนี้เราก็ได้ 3 ช่องแล้ว ทีนี้เราลองมาเข้าเกมกันนะคะ ทีนี้เราจะทดสอบในการเข้าเกม Legend of Edda นะ ก่อนอื่นต้องตัวหลักเกมเนี่ยค่ะ เราก็เปิดเกมปกติเลย โอเค มาแล้ว สำหรับตัวเกมหลักนะคะ เราจะเปิดคลิก Open ที่เกมหลักได้เลย ก็ล็อกอินได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดอันที่ 2 กัน ก็คือให้เราคลิกขวาที่เกมเลยนะคะ แล้วก็กด Run Sandbox จากนั้นมันจะมีให้เลือก 3 ช่องที่เราตั้งกันเมื่อกี้ ทุกคนจำได้ไหม ทีนี้เรากดอันแรกก่อน เดี๋ยวเราตั้งที่ default sandbox ก่อนละกัน ได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นหน้าจอที่2เนาะ เดี๋ยวเราจะทดสอบเปิด 3 หน้าจอ ไม่รู้ว่าเครื่องนี้จะรับไหวไหมนะ ก็ได้ 2 หน้าจอละ เดี๋ยวลองเปิดอันที่ 3 กันค่ะ Run as Sandbox เหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นกดที่ Channel 1 นะคะ โอเค ทีนี้จะเห็นว่าเราสามารถเข้าได้ 3 หน้าจอเลยนะคะ